ทำเครื่องตกกระแทก ทำจอแตกแล้วภาพไม่ขึ้น เราแก้ไขสองส่วน สวัสดีครับ ช่างฮาร์ทนะครับ วันนี้มารีวิว MacBook Air M ทู ครับ ตัวนี้เครื่องตกกระแทกมานะครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยของเครื่องนี้คือหนึ่งเลยก็คือจอแตกนะครับสองก็คือมันมีปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดด้วย เราจะสังเกตนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูเนาะมันจะมีภาพ background ด้านหลังที่เป็นแบบจอลางๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเห็นตัว user account ของลูกค้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ที่ตัวเมนบอร์ดที่ระบบ backlight ด้วย แล้วก็เราจะเปลี่ยนจอให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันครับผม โอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวเมนบอร์ดก่อน
ถ้าจะรักที่จะยิ้มขอให้ยิ้มสมครับมีทางไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่หลับแน่นอนครับที่สัญญา
แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวกล้อง microscope นะครับ มันจะมีจุดตรงนี้ครับที่เป็นเรื่องของระบบตัว backlight นะครับ
ครับคุณพี่อะไรมียินดีจะให้งานดูรวดเร็วทันใช้เช็คได้คุณไหมครับพี่ Why do you need our services repair Apple products such as the MacBook MacBook Pro MacBook Air iMac Mac Mini Mac Pro iPhone iPad iPad Pro iPad Air iPad Mini
จุดนี้นะครับที่มันแตก อันนี้เราใช้ตัวฟิลเตอร์นะครับที่เป็นตัว polarize นะครับ ตรงจุดเนี้ย ที่ที่มันแตกแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยที่มันแตก
We all thank you for your trust always.
อันนี้ผมใช้ตัวฟิล์ม polarize นะครับ ที่ตัวหลอดไฟนะครับ ก็จะเห็นตรงตัวชุดนี้นะครับ ที่มันมีปัญหานะครับ มันแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกนะครับ สำหรับอาการจอรางนะครับ ตัวนี้ผมวัดค่าไดโอดได้ประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ แล้วมาเจอตัว ซี แตกตรงนี้นะครับ ตัวนี้สีภาพที่ที่ได้จากตัวกล้อง มันจะแบบเอ่อพออันนี้มันใช้ตัว polarize ตัดแสงปุ๊บมันจะเป็นสีออกอย่างเงี้ยครับ มันจะเห็นรอยแตกของตัวตัว C ได้ชัดขึ้นเนาะ ใครที่ ใช้ตัวกล้องสามตาอยู่นะครับ แนะนำซื้อตัว polarize มา มาครอบไว้ได้นะครับ
iPad iPad Pro iPad Air
ตัว ฟิลเตอร์ที่เป็น polarize นะครับนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีปกติของตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับตัว polarize ให้มันเป็นตัดแสงแบบนี้ปุ๊บอ่ามันก็จะเห็นตัวรายละเอียดของตัว C ที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่มันเห็นรอยแตกชัดนะครับ ถ้าโดยปกติเราก็จะใช้ แสงแบบนี้นะครับนี่ โอเค อันนี้บอร์ดค่อนข้างร้อนนะครับเดี๋ยวเราล้างบอร์ดกันนิดนึงครับ สำหรับการแก้อาการเสียตัวนี้ก็ยกตัว C ตัวนี้ออกผมว่าก็น่าจะจบละแล้วเดี๋ยวผมให้ดูอีกนิดนึงเนาะเนี่ยครับไอตัว C ที่มันแตก เลยเห็นเห็นภาพกัน เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับปึ๊บ อ่ะโอเค นี่นะครับมันจะเห็นเป็นรอยแตกนะครับ นี้ก็เนี่ยครับมันยังใช้เวลานิดนึงครับล้างบอร์ดเก็บคราบน้ำยาฟาสแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบจอ Air เอ็ม ทู กันครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเอา body มาใส่กัน
I am Smile I T Service อ่าถ้าจะรับคิดจะยิ้มขอยิ้มส่งมาครับมีท่านไหนบ้างไหมครับที่จะรับและสดับจะไม่หลับแน่นอนครับพี่สัญญาเพชรโมแอร์แม็กเครื่องแหลกโทษแตกแบเสื่อมโทษเขาไม่ได้แจ้งเตือน ว่าแย่จากงานจะเข้าว่าครับสมศักดิ์นะครับคุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยฉันนี่งานดีระดับมืออาชีพ ส่งซ่อมเลยครับคุณพี่ อะไรมียินดีจะให้งานรวดเร็วเดียวทันใจเช็คได้คุยง่ายครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, P C version of minor repairs by qualified professionals. We focus attention to service, customers trust us a lot and attention is focused on the core of our company. We were cream of premium services to our customers. We want to thank you for your trust always, always. พวกเราคือสมัยที่ทีมดูแลคุณโดยช่างที่มีประสบการณ์ และเราจะมุ่งพัฒนาในบริการให้เป็นมาตรฐานที่ดี ให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสะดวกสบายเพราะอยากให้คุณสมัยทุกเวลาทุกเวลาคุณจากกันสมัยที่ service dot com มาใช้บริการกับเราคุณจะได้สมัยสมัยไอทีทีมดูแลด้วยความจริงใจเราต้องการอะไรในสอบถามได้เลยสมัยที่ service dot com Smile, so new experience in Thailand. I Smile to sell it. New experience in Thailand. I am Smile to sell it. Ah. รักที่จะยืน
โอเคครับนี่ครับ จอเก่าลูกค้านะครับ ลูกค้ารับไปแล้วสำหรับเครื่องนะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ หรือลูกค้าที่เจอปัญหาอาการจอแตกก็แวะมาให้ทางเราแก้ไขให้ได้นะครับ วันนี้ช่างฮาร์ทนะครับ ขอฝากร้าน Smile I T Service ไปด้วยนะครับ ร้านมี สิบ สาขานะครับ ใครใกล้ที่ไหนก็แวะมาที่นั่นได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คุณพี่สมัยที่ครับพี่เชื่อใจได้เลยชื่อนี้งานดีระดับมืออาชีพซ้ำๆเลยครับคุณพี่ อะไรมียินดีจัดให้งานรู้แล้วกันทันใช้เช็คได้คุณนะครับพี่ Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair, all notebook, desktop, P C version, online repairs by qualified professionals.